الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد باب في بدء صيام اليوم ونهايته บทที่ว่าด้วยกับเรื่องเกี่ยวกับการเริ่ม การเริ่มต้นการถือศีลอดและก็สิ้นสุดการถือศีลอดในแต่ละวันของเดือน ramadan กล่าวอัลลอฮุตะอาลาพระองค์อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل สุเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับความว่า ได้เป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้าแล้วซึ่งการสมสู่กับบรรดาภรรยาของพวกเจ้า ในค่ำคืนของการถือศีลอด นางทั้งหลายนั้นคืออาภรณ์ สำหรับพวกเจ้าและพวกเจ้าก็คืออาภรณ์สำหรับ พวกนางก็คือนางทั้งหลายนั้นคือเครื่องนุ่งห่ม ของพวกเจ้าและพวกเจ้าก็คือเครื่องนุ่งห่มของพวกนาง อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าพวกเจ้านั้นเคยทุจริตต่อตัวเอง แล้วพระองค์ก็ทรงยกโทษให้แก่พวกเจ้า และอภัยให้แก่พวกเจ้าแล้ว บัดนี้พวกเจ้าจงสมสู่กับพวกนางได้ และจงแสวงหาสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดให้แก่พวกเจ้าเถิด และจงกิน และดื่มจนกระทั่งเส้นด้ายสีขาวจะประจักษ์แก่พวกเจ้าจากเส้นด้ายสีดำ เนื่องจากแสงรุ่งอรุณ แล้วพวกเจ้าจงให้การถือศีลอด แล้วพวกเจ้าจงทำให้การถือศีลอดครบถ้วน จนถึงพบค่ำ และพวกเจ้าจงอย่าสมสู่กับพวกนาง ขณะที่พวกเจ้าเอียติกาฟอยู่ในมัสยิด นี่คือ อายะห์นะในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กล่าวอิหม่ามอิบนุกะซีรท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับ กล่าวว่า นี่คือรุกซะห์นะนี่คือข้อผ่อนผันนะจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ผ่อนผันให้แก่บรรดามุสลิม และก็เป็นการ ขจัด ความยากลำบากที่เกิดกับพวกเขาในช่วงต้นของ อัลอิสลาม เพราะว่าในตอนต้น ของการบัญญัติการถือศีลอดนั้น เมื่อ คนหนึ่งคนใด ละศีลอดแล้ว ก็จะฮาลาลนะจะอนุมัติ อนุญาตให้เขากินดื่มแล้วก็ร่วมหลับนอน ไปจนกระทั่งถึง ละหมาดอิชา หรือ เขาจะนอนก่อนหน้านั้น และถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่เขานอนแล้วนะ หรือละหมาดอิชาแล้ว ก็เป็นที่ต้องห้ามสำหรับ เขาที่จะ กินที่จะดื่มหรือร่วมหลับนอนกับภรรยาไปจนกระทั่งถึง คืนถัดไป ก็เลยทำให้เกิดความยากลำบากอย่างแสนสาหัส เมื่ออายะนี้ได้ถูกประทานลงมา พวกเขาหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์นั้นก็ต่างปิติยินดี อย่างยิ่ง เพราะว่าพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุญาตให้พวกเขากิน และพวกเขาให้พวกให้เขากินให้เขาดื่มแล้วก็ ร่วมหลับนอน ได้ในช่วงเวลาใดก็ตามของยามค่ำคืน สำหรับผู้ที่เขาได้ถือศีลอดมาตลอดทั้งวันแล้วไปจนกระทั่งจะประจักษ์ชัด กับพวกเขาว่าได้เข้าสู่รุ่งอรุณ แล้วนะ นี่คือ ความมืดของยามค่ำคืนนั้นหมดไปแล้วแล้วก็เข้าสู่รุ่งอรุณก็คือเข้าสู่เวลาฟัจรีแล้ว เพราะฉะนั้นอายะนี้เนี่ยจากอายะนี้เนี่ยจึงเป็นที่ประจักษ์ชัดถึงการกำหนด การถือศีลอดในแต่ละวัน ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็สิ้นสุดเมื่อไหร่ จุดเริ่มต้นของมันก็คือ ตั้งแต่เข้าแสงอรุณที่สองที่เราได้อธิบายไปครั้งที่แล้วนะก็คือ แสงอรุณของเวลาฟัจรีนั่นเองก็คือเข้าสู่เวลาฟัจรีนั่นเองแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เมื่อดวงอาทิตย์ตกนะ และในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุญาตให้กินดื่ม ไปจนกระทั่งถึง เวลาฟัจรีนั้น ก็เป็นการบ่งถึงว่าส่งเสริมให้ รับประทานอาหารซะฮูรด้วยนะครับ แล้วก็ในซอฮีไฮนี่นะครับในซอฮีทั้งสองเล่ม รายงานจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าตะซะฮะรู ฟะอินนะฟิสซะฮูริบะเราะกะฮ์ พวกท่านทั้งหลายจง รับประทานอาหารซะฮูร เพราะว่าในอาหารซะฮูรนั้นมีบารอกะห์ มีความจำเริญ แล้วก็มี ตัวบทหะดีษต่างๆมากมายที่ส่งเสริมให้รับประทานอาหารซะฮูรถึงแม้ว่าจะเพียงแค่ดื่มน้ำอึกเดียว ก็ตาม แล้วก็ส่งเสริมให้ประวิงเวลาล่าช้า การรับประทานอาหารซะฮูรนั้นไปจนกระทั่ง ถึงเวลาฟัจรีนะครับ ก็คือพอเข้าเวลาฟัจรีแล้วค่อยหยุด รับประทานหยุดกินแล้วก็หยุดดื่มนะครับ และถ้าหากว่าใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาในสภาพที่ มีจานาบะห์นะครับ ก็คือ ยังไม่ได้อาบน้ำยกหะดัษนะครับ หรือ ตัวเกลี้ยงผู้หญิงที่มีเฮดแล้วตัวเกลี้ยงตัวเกลี้ยงนะ ก่อนที่จะเข้าเวลาฟัจรี ในกรณีเช่นนี้เนี่ยหรือในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยให้เขารีบรับประทาน อาหารโซโฮก่อนนะ อย่าได้ไปใส่ใจกับการ อาบน้ำยกหะดัษนะครับแล้วก็ค่อย อะไรครับค่อยล่าการอาบน้ำยกหะดัษนั้น เมื่อหมดเวลากินหมดเวลาดื่มแล้วก็คือเมื่อเข้าเวลาฟัจรีแล้วนะครับ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเนี่ย รีบนะในการที่จะ กินอาหารซะโฮเพราะว่าพวกเขาเนี่ย มัวแต่ทางตานะ อดหลับอดนอน ตลอดทั้งคืนนะ แล้วก็ รับรีบเพื่อจะรับประทานอาหารซะโฮเพื่อที่จะนอน ก่อนเข้าเวลาฟัจรีเพียงเล็กน้อย คนประเภทนี้เนี่ยบุคคลเหล่านี้เนี่ยได้ ทำความผิดหลายกระทงนะครับ กระทงแรกก็คือ พวกเขา ถือศีลอด ก่อนเวลา ที่เหมาะสมของการถือศีลอดนะครับ ก็คือเริ่มถือศีลอดก่อนเวลาที่เหมาะสม กระทงที่สองก็คือพวกเขาละ ทิ้งละหมาดฟัจรีร่วมกับญะมาอะห์ ซึ่งเป็นเหตุให้พวกเขาฝ่าฝืน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการละทิ้ง สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบเหนือพวกเขานั่นก็คือการละหมาดญะมาอะห์ อันนี้สำหรับผู้ชายนะครับ กระทงที่สามก็คือ พวกเขาเนี่ยล่าละหมาดฟัจรีจนเลยเวลาของมัน แล้วพวกเขาก็ไม่ได้ละหมาดเวลาฟัจรี นอกจากหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น บาปใหญ่มหันต์นะครับเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้นะ ว่า ฟะวัยลุลลิลมุศ็อลลีน อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน ดังนั้น ความหายนะจงประสบแก่บรรดาผู้ที่ละหมาด บรรดาผู้ที่พวกเขาเผลอเรอกับการละหมาดของพวกเขา สุเราะตุลมาอูนครับอายะที่สี่ที่ห้า และเขา จำเป็นที่จะต้องเนียดวาญิบตั้งแต่ในยามค่ำคืน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาเนียดถือศีลอดแล้วแต่ว่าไม่ตื่น นอนหลับไม่ตื่น แล้วก็ไปตื่นเอาหลังหลังอะไรครับ เข้าเวลาฟัจรีแล้วเนี่ยก็ให้เขา งดเว้น จากการกินการดื่มนะ แล้วก็การถือศีลอดของเขานั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ รีบ ในการที่จะละศีลอดเมื่อประจักษ์แน่ชัดว่าดวงอาทิตย์ตกแล้วด้วยกับการ เห็นหรือว่าด้วยกับอะไรครับ ความ คาดว่าน่าจะ ตกแล้วเนี่ยน่าจะตกแล้วหรือว่าได้ข่าวจากคนที่เราเชื่อถือได้นะว่ามันเข้าเวลา มักริบแล้วหรือดวงอาทิตย์ตกแล้วนะด้วยกับการเสียงอาซานหรือว่าด้วยกับวิธีใดก็แล้วแต่ เพราะว่าเพราะว่ามีรายงานจากท่านซาล บินซาดนะ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลายะซาลุนนาสุบิค็อยรินมาอัจญะลุลฟิตรนะ ผู้คนนั้นยังคง อยู่ กับความดีนะ ตราบใดที่พวกเขา รีบในการที่จะละศีลอด มุตตะฟะกุนอะลัยฮินะครับ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในสิ่งที่ท่านได้รายงานจากพระผู้อภิบาลของท่านอัซซะวะญัล ว่าก็คือหะดีษกุดซีนะครับ ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า อินนาฮับบะอิบาดีอิลัยยะอะญะลุฮุมฟิตรอนะครับแท้จริงบ่าวที่เป็นที่รักที่สุดสำหรับฉัน ก็คือคนที่รีบที่สุดในการที่จะละศีลอดนะครับ นี่คือท่านอิหม่ามอะห์มัดนะติรมิซี แล้วก็อิบนุฮิบบานนะครับ แล้วก็สุนนะในการละศีลอดก็คือให้ละศีลอดด้วยกับรูตอบนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีรูตอบนะก็ ด้วยกับอินทผลัมนะ ถ้าหากว่าไม่มีอินทผลัมก็ให้ละศีลอดด้วยกับน้ำ พี่น้องบางคนอาจจะ ไม่ไม่ไม่รู้นะว่ารูตอบหมายถึงอะไรรูตอบก็คืออินทผลัมที่มัน สดในอินทผลัมสดที่ ที่อะไรครับกำลังสุกนะครับที่มันอะไรกินแล้วชื่นฉ่ำใจนะเวลาโดยเฉพาะเวลาแช่เย็นเนี่ยยิ่ง ชื่นใจเลยนะเพราะว่าอินทผลัมเนี่ย มันจะมีหลายช่วงนะ ถ้าว่าช่วงที่ยังดิบอยู่เนี่ยยังเขียวอยู่เนี่ย มันจะมีชื่อหนึ่งที่เรียกว่าบุส แล้วถ้าหากว่าพอมัน เริ่มฝาดแล้วเริ่มแก่แล้วเนี่ยเขาจะเรียกบาละนะครับแล้วพอมันอะไรครับเริ่มเข้าเนื้อนะครับ เป็นอะไรครับเริ่มเข้าเนื้อกึ่งบาละกึ่งรุตอบเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ารุตอบนะครับเป็นรุตอบละ หรือถ้ามันเป็นรุตอบเต็มที่เลยมันก็จะอะไรฉ่ำเลยครับแล้วก็ถ้าหากว่ามันพ้นจากวัยของรุตอบไปแล้วเนี่ยมันจะแห้งแล้ว พอมันแห้งปุ๊บเนี่ยเราเรียกว่าตะมัดนะ อันนี้คือ ระยะช่วงระยะต่างๆของ อินทผลัมเพราะฉะนั้นซุนนะห์เนี่ยถ้ามีรูตอบเนี่ยให้กินรูตอบนะครับ ในอดีตเนี่ย หมดอะไรครับหมดโอกาสเลยพวกเราที่อยู่ ต่างประเทศนะไม่ได้อยู่ในประเทศซาอุเนี่ยหรือไม่ได้อยู่ในโลกอาหรับที่จะมีโอกาสกินรูตอบคนที่จะกินรูตอบได้ก็คือคนที่มีพี่น้องไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์แล้วก็ซื้ออะไร กลับมาเพราะรูตอบเนี่ยมันจะเสียง่าย แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพออินทผลัมเริ่มแพร่หลายในเมืองไทยเนี่ย เมืองไทยเองก็ปลูกอินทผลัมเองเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะกินรูตอบ ได้อินชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นซุนนะห์เนี่ยถ้ามีรูตอบเนี่ยให้กินรูตอบแต่ถ้าไม่มีรูตอบเนี่ยให้หาให้กินอินทผลัม แล้วก็ถ้าไม่มีอินทผลัมเนี่ยให้ดื่มน้ำ เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากรายงานของท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น จะละศีลอดก่อนที่จะละหมาดด้วยกับรูตอบ หลายๆเม็ดนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีรูตอบาตไม่มีรูตอบหลายๆเม็ดก็จะเป็นตัมมารอต เป็นอินทผลัมหลายๆเม็ดครับ ถ้าหากว่าไม่มีตัมมารอตอีกนะไม่มีอินทผลัมหลายๆเม็ดอีกเนี่ยก็ ท่านก็จะ ดื่มนะน้ำไปหลายๆอึกนะครับ บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวุดติรมิซี ถ้าหากว่าไม่มีรูตอบนะรูตอบก็ไม่มีนะ ตะมัรก็ไม่มีนะน้ำก็ไม่มีก็ให้ละศีลอดด้วยกับอะไรก็ได้ที่มันสะดวกนะอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มีอยู่ต่อหน้าเราครับ ตรงนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่สมควรที่จะ เตือนสติกันนะครับ ก็คือว่า บางคนเนี่ยนะ นั่ง จออยู่กับ สำรับกับข้าวนะครับ ในขณะที่ละศีลอด แล้วก็กินซะจนแป้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่ยอมที่จะไปร่วมละหมาดญะมาอะห์ ที่มัสยิด คนที่ทำเช่นนี้เนี่ยถือว่าฟะยัรตะกิบุบิซาลิกะคอตอันอาซีมันคนที่ทำเช่นนี้เนี่ยถือว่าทำความผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ เพราะว่าเขาอะไรครับเพราะว่าการล่าช้าจากละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดเนี่ยนะครับ ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะได้รับผลบุญนั้นยิ่งใหญ่ แล้วก็ ทำให้ตัวเขานั้นเสี่ยงที่จะได้รับการลงโทษ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าสิ่งที่มีบัญญัติสิ่งที่เป็นบัญญัติ ให้ผู้ถือศีลอดกระทำก็คือ ให้ละศีลอด ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ก็คือละศีลอดอย่างเบาๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้รีบไปละหมาด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยค่อยอะไรครับค่อยกินอาหารนะครับ ค่ำ ทีหลังนะครับ เป็นสเต็ปไปนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เราขอดุอานะครับ ขณะที่ละศีลอดด้วยกับ บทดุอาอะไรก็ได้ที่เราอยากที่จะขอดุอานะครับ เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อินนะลิศซออิมิอินดะฟิตริฮิดะวะตันมาตุรัดแน่แท้ ผู้ที่ถือศีลอดนั้นมีอะไร มีดะวะห์นะมีคันมี ดุอา ที่จะไม่ถูกปฏิเสธ ขณะที่เขาละศีลอดก็คือถ้าหากว่าคนที่ศีลอดคนที่ถือศีลอด ขอดุอาขณะที่เขาละศีลอดเนี่ย การ อะไรครับเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาช่วงเวลาจังหวะเวลาอีกเวลาหนึ่งที่ดุอามุสตะญาบะห์นะดะวะมุสตะญาบะห์ที่ดุอานั้นจะถูก ตอบรับนะครับ แล้วก็ ในหลายๆดุอาที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือดุอาที่ว่าอัลลอฮุมะละกะซุมตุอะลาริซกิกะอะลาริซกิกะอัฟตัรตุ อันนี้เนี่ยเชคซอลาห์บินฟาวซาน ก็อะไรครับยก หะดีษต้นนี้มาหรือดุอาต้นนี้มา เพราะว่าตัวท่านนั้น คงจะเข้าใจว่า หรือท่านถือว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะ ในขณะที่บรรดาที่นักวิชาการหลายๆท่านมองว่าหะดีษต้นนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟนะครับ ไม่สามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐานได้นะ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านจะกล่าวเมื่อละศีลอดแล้วว่า ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ความหิวกระเอ่อความกระหายขอโทษความกระหายนั้นได้หมดไปแล้ว วะบตัลละติลอุรูกและก็เส้นเลือดนั้นชุ่มฉ่ำแล้ว วะซะบะตัลอัจรุอินชาอัลลอฮ์และผลบุญนั้นได้รับ แน่นอนแล้วอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์นะ แล้วก็เช่นนี้แหละที่ สมควรสำหรับมุสลิม ที่จะต้องเรียนรู้ฮุกกลมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอด การละศีลอดนะว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไรนะสิ้นสุดเมื่อไรวิธีการละศีลอดเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ถือศีลอดได้อย่างถูกต้องตามรูปแบบที่สอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเพื่อที่ให้เพื่อที่จะให้การถือศีลอดของเขานั้นเป็นการถือศีลอดที่ถูกต้องและให้การงานของเขานั้นเป็นการงานที่ถูกตอบรับณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าสิ่งดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเอาไว้นะว่า ลกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะฮ์ลิมันกานะยรจุลลอฮะวัลเยามัลอาคิร วะซักรัลลอฮะกะซีรอแน่แท้ สำหรับพวกเจ้านั้น ในตัวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีเยี่ยงอย่างที่ดีงามสำหรับพวกเจ้า สำหรับ บุคคลที่เขาหวังในพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็หวังใน วันสุดท้ายนะหรือว่าวันปรโลกและเขารำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าง มากมายซูเราะตุลอะฮซาบอายะห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จบด้วย ประการชนี้นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด